เราเคยเห็นผีเสื้อโบยบินอยู่ในธรรมชาติจำนวนมาก แต่ที่จริงแล้วพวกมันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ อย่างที่ประเทศจีนนะคะ ทีมวิจัยแมลงจากสถาบันสัตววิทยาคุณหมิง สังกัดสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ได้รวบรวมรายการตรวจสอบผีเสื้อมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย สายพันธุ์ ที่พบในมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งแสดงถึงความหลากหลายทางชีวภาพที่อุดมสมบูรณ์ในท้องถิ่น ปรากฏว่าพวกเขาพบว่าสายพันธุ์ผีเสื้อเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้ช่วยวิจัยประจำสถาบันสัตววิทยาคุณหมิงเปิดเผยบอกว่า ช่วงแรกเริ่มสถาบันมีมีผีเสื้ออยู่เกือบ หนึ่งพัน สายพันธุ์หลังดำเนินการรวบรวมสำรวจและจำแนกสายพันธุ์ผีเสื้อมานานหลายปี ก็พบว่ามีผีเสื้อรวมมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย สายพันธุ์ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากเกินความคาดหมายค่ะ นักวิจัยบอกว่าผีเสื้อไม่ใช่แค่สัตว์ปีกที่มีความงดงาม แต่การมีอยู่ของผีเสื้อเป็นตัวบ่งชี้ความหลากหลายทางชีวภาพที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยสถาบันจะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ วิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสายพันธุ์ผีเสื้อ วิวัฒนาการไปจนถึงสิ่งที่ผีเสื้อจะกลายเป็น รวมทั้งรวบรวมประวัติวิวัฒนาการของผีเสื้อและหน้าที่ของผีเสื้อที่มีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ดังนั้นก็ต้องบอกว่าผีเสื้อไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามตามธรรมชาติ และความเป็นไปของพวกมันก็ยังบอกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ บริเวณที่พวกมันอาศัยอยู่ด้วยค่ะ ส่วนใครอยากจะชมผีเสื้อเมื่อจีนเปิดประเทศลองแวะเวียนไปเยี่ยมชมหุบเขาผีเสื้อ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวไปชมกองทัพผีเสื้อมีมากกว่าร้อยล้านตัว ในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิและต้นฤดูร้อนของทุกปี ผีเสื้อหลายร้อยล้านตัวจะออกมาจากรังไหมโบยบินรอบๆหุบเขาหงเหอ โดยมีการคาดการณ์ว่าจำนวนผีเสื้อทั้งหมดจะสูงกว่าร้อยล้านตัว และส่วนใหญ่เป็นผีเสื้อนางพญาพม่าค่ะ หุบเขาผีเสื้อหงเหออนุรักษ์พันธุ์พืชหลากหลายชนิดอย่างเช่น ป่าใบกว้างไม่ผลัดใบในเขตลมมรสุม มีอากาศอบอุ่นและชื้นตลอดทั้งปี ซึ่งสภาพแวดล้อมเหมาะแก่การอยู่อาศัยของผีเสื้อค่ะ การวิจัยในปัจจุบันยังพบว่ามีเพียงสองแห่งในโลกที่มีผีเสื้อเพิ่มขึ้นมากอย่างรวดเร็ว แห่งหนึ่งอยู่ในเม็กซิโก แล้วก็อีกแห่งหนึ่งอยู่ในหุบเขาผีเสื้อแห่งนี้ค่ะ และอีกหนึ่งที่ที่มีการจัดนิทรรศการผีเสื้อให้ชมกันนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในนครลอสแอนเจลิสของสหรัฐ เปิดในช่วงต้นปีจนถึงไตรมาสสามค่ะ จัดแสดงผีเสื้อหลายร้อยตัว พืชพื้นเมืองสีสันสดใสและแสงธรรมชาติที่เพียงพอก็ช่วยให้ผู้เยี่ยมชม เห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อย่างสวยงามระยิบระยับเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จัดแสดงผีเสื้อมากถึง สามสิบ สายพันธุ์ เป็นการรวบรวมสายพันธุ์พื้นเมืองในแคลิฟอร์เนียอย่างผีเสื้อหางติ่งแล้วก็ buckeye ผีเสื้อที่เยี่ยมชมใน pavilion นะคะ แต่ละครั้งก็จะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างกันตามสัตว์แล้วก็ผู้บรรยายข้อมูลค่ะ งานนี้เด็กๆสามารถที่จะเก็บประสบการณ์สัมผัสสัตว์ป่าได้อย่างใกล้ชิดด้วยตัวเอง โดยนิทรรศการนี้จะช่วยเชื่อมโยงมนุษย์และสัตว์ สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกธรรมชาติ แล้วก็ผูกโยงจิตใจของพวกเขาเข้ากับวิทยาศาสตร์ด้วย เหล่าผู้บรรยายสามารถให้ความรู้แบ่งปันข้อมูลพื้นฐานกับผู้เยี่ยมชมอย่างเช่น วิธีระบุว่าผีเสื้อตัวนี้เป็นสายพันธุ์ไหน แล้วก็วิธีที่ผีเสื้อดูดกินน้ำหวาน ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนอย่างความสำคัญของผีเสื้อในโลกสัตว์ป่าด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ลองจับจองแวะเวียนไปชมกันดูค่ะ